เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน BigTalkBigStory
สวัสดีครับแฟนเพจของ PostToday นะครับเจอกันทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์รายการ PostToday
Big Talk Big Story
Big Talk Big Story โอ้ยเริ่มสับสนนะฮะ
Big Story ครับ ครับครับ
บางทีไม่ค่อยมีหลายรายการนะเราก็มีกันไม่กี่รายการนะแต่ทำไมสับสนไม่ได้นะฮะทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์
ครับ ครับ
6 โมงเย็นกว่าๆเวลาดีแบบนี้นะครับก็มาเจอพวกเรานะครับ
ครับผม
วันนี้ผมกับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงก็มานั่งประจำการเหมือนเดิม
ครับผม
นะครับวันนี้ก็มีหลายเรื่องนะคุณเกลี้ยงนะ
ครับแต่ประ
ถ้าพูด
ใช่ครับแต่ประเด็นสำคัญเราก็ยังเป็นเรื่องของโควิดอยู่
ครับ
ครับเราวันนี้ว่าเราจะเจาะลงไปที่ประเด็นเรื่องการเปิดประเทศ รับนักท่องเที่ยวต่างประเทศ
การเปิดประเทศเนี่ยเป็นสิ่งที่นักธุรกิจเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวเนี่ยเขา
เรียกร้องมาตลอด
เรียกร้องมาโดยตลอดนะโดยเฉพาะเมืองหลักๆซึ่งเป็นจังหวัดที่เกี่ยวที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็พยายามเสนอมาตรการหลายๆมาตรการเพื่อให้รัฐบาลเนี่ย
ใช่ครับผม ครับผม
อนุมัติ
ครับผม
โดยเฉพาะสบคชุดใหญ่นะฮะเพราะว่าถ้าอนุมัติออกมาแล้วเนี่ย
ครับผม
เศรษฐกิจในพื้นที่ก็จะเดินไปได้
ใช่ครับ
นะครับ
เดี๋ยว คุณสมชายรายงานตัวเลขรายงานสภาพทั่วไปวันนี้สักนิดนึงนะเดี๋ยวเรามาเจาะวิเคราะห์ลึกกันว่าการเปิดประเทศนี่จะมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนแล้วก็จะส่งผลดีผลเสียยังไง
ครับ ครับ
ครับผม
คือวันนี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยตัวเลขไม่มากนะฮะวันนี้ฮะอยู่ที่39
ครับผมครับ
ราย
อ๋อครับผม
นะครับ39 รายก็เป็นผู้ติดเชื้อในประเทศจากการเฝ้าระวังและก็ระบบบริการ 16 รายแล้วก็จากการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนเนี่ยนะครับ12 รายแล้วก็เดินทางมาจากต่างประเทศ 11 รายนะครับวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับจำนวนผู้เสียชีวิตก็ยังคงที่นะครับตั้งแต่มีการติดเชื้อมาจนกระทั่งถึงวันนี้ก็อยู่ที่
ครับผม ครับผม
94 ราย
ครับผม
นะครับนี่ก็คือตัวเลขที่ทางสบคก็พยายามแจ้งให้กับ ประชาชนได้ทราบทุกวันนั่นแหละ
ครับผม
เพื่อให้เห็นว่า จำนวน ลดจำนวนเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะฮะ
ครับผม
ผมว่าตัวเลขแบบนี้การแจ้งแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ
ดีครับก็แสดงให้เห็นนะครับว่าการควบคุมสถานการณ์นี้ก็ยังถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ว่าช่วงบ่ายๆที่เราตามมอนิเตอร์ข่าวอยู่ก็มีข่าว
ครับ
ตื่นเต้นนิดนึงใช่ไหมฮะที่ตลาดอะไรนะฮะคุณสมชาย
ตลาดสะพานสูง
ครับผม
อ๋อความจริงแล้วมันเป็นตัวเลขที่เขาแจ้งสบคไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
อ่า เป็นยังไง อ๋อเหรอครับ
เพียงแต่ว่าเอามารวมกับการแถลงในวันนี้ไง
อ๋อ
ในส่วนของกทมก็คือว่า วันนี้ทาง คุณหมออภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกของสบคนี่นะครับเขาก็พยายามออกมาบอกประชาชนทั่วไปว่า จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรแล้วก็
ครับ
อาจจะต้องมีการตื่นตัวอยู่เสมอ
ครับ
ที่สำคัญคือช่วงหลังๆเนี่ยคนมักจะพูดถึงประเด็นที่ว่าถ้าเจอผู้ติดเชื้อที่ไหน
อือฮึ
ก็ไม่อยากไปที่นั่นรวมถึงคนที่อาศัยอยู่ที่นั่นด้วยนะ
ครับอ๋อ
ก็จะไม่อยากพูดคุยด้วยหรืออะไรด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ก็เหมือนกับถูกบูลลี่แหละใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ ทางสบคเนี่ยทางคุณหมออภิสมัยก็พยายามบอกว่า <coughs> กรณีที่ท่านหยิบยกกรณีที่มีการติดเชื้อที่ตลาดสะพานสูงขึ้นมาพูดคุยไง
อ๋อครับผมว่าอย่าให้รังเกียจ
<coughs> สบค ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละฮะ <coughs> เพราะว่าที่มีการรายงานเนี่ยคือพบผู้ติดเชื้อมีทั้งเจ้าของแผงเนื้อแล้วก็แม่ค้าลอตเตอรี่ไง
ครับ
นะฮะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเฝ้าระวังตัวทุกวันนี้ต้องการใช้ชีวิตในตลาด ก็สามารถทำได้ปกติแล้วแหละเพียงแต่ว่าต้องตื่นตัวต้องการไม่ตกนะครับ
ครับผม ครับผม
ปัจจุบันเนี่ยกทมเขามีการค้นหาเชิงรุกไปแล้วแสนกว่าคนนะ
ครับผม
160,000 กว่าคน
ครับผม
นะครับในจำนวน 160,000 กว่าคนเนี่ยพบติดเชื้อเนี่ย579 ราย
ครับ
นะครับก็ถือไม่เยอะนะ
ครับ
เพราะว่าถ้าดูกันจริงๆทั้งกรุงเทพเนี่ยกรุงเทพของเรากว้างใหญ่ไง
ครับผมใช่
ถ้าตรวจกันจริงๆเนี่ยมันก็ ถ้าติดเชื้อแค่นี้ถือว่าจำนวนน้อย
ครับ
นะฮะทีนี้เนี่ย จำนวนผู้ติดเชื้อที่เยอะมากที่สุดเนี่ยก็คือที่บางแคเขตบางแค318
ครับ
ราย
อ๋อครับผม
นะครับไอ้ตรงนี้ไงถึงนำมาสู่ว่าเราอย่าไปรังเกียจคนที่อยู่ในเขตบางแคเลย
ครับผม
นะครับ เพราะว่าการดำเนินชีวิตเนี่ยมันยังต้องดำเนินการไปอยู่แล้วใช่ไหม
ครับผม
แล้วใครก็ไม่อยากติดเชื้อหรอกนะครับทางสบคชุดเล็กก็พยายามหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมานะฮะ
ใช่ครับ ครับผม ครับผม ก็วันนี้แพทย์หญิงอภิสมัยนะครับก็ได้พูดเราจะมาเข้าประเด็นของเราเลยวันนะครับว่าคุณแพทย์หญิงอภิสมัยเนี่ยได้พูดว่าได้มีการศบคเนี่ยชุดเล็กเนี่ยที่ประชุมกันทุกวันเนี่ย
ครับ ครับ
ได้มีการหารือกับสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมนะครับในเรื่องของการฉีดวัคซีน
ครับ
นะครับให้กับกลุ่มเสี่ยงนะครับ โรงงานอะไรเนี้ยนะครับแล้วก็รวมถึงผู้บริหารบางคนเนี่ย เขาอยากเดินทางออกไปนอกประเทศเขาอยากได้รับวัคซีน
ครับ
นะครับผม
เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาจะดูใช่ไหม
เขาต้องเดินทางไปติดต่อใช่ครับเขาต้องเดินทางไปติดต่อเพราะว่าจะไปต่างประเทศเขาก็ต้องมีวัคซีนเหมือนกันนะครับครับผมแล้วก็ยังมีการหารือเรื่องอื่นๆโดยเฉพาะเรื่องท่องเที่ยว
ครับ ครับ
นะครับเพื่อเตรียมรับการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรี
คำสั่งของลุงตู่เลยเหรอ
ใช่ครับเป็นคำสั่งของนายกรัฐมนตรีนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นการดำเนินการผ่อนคลายเฟส 3ตามมาตรการเฟส3ก็ที่เล่าของแพทย์หญิงมาก็จะปูไปนิดนึงนะครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์
ครับ
ที่ 26 สัปดาห์ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์เนี่ยนั่งเป็นประธานหัวโต๊ะประชุมสบสชุดใหญ่
ครับ สบส
สบคขอโทษ
สบคชุดใหญ่
สบคชุดใหญ่นะครับ
ครับ
ก็มีการอนุมัติในหลักการให้เปิดประเทศได้นะครับผมเร็วขึ้น
ครับ
จากเดิมเนี่ยจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยได้วันที่1ตุลาคม
ครับ
64
จากเดิม1 ตุลา
1ตุลา 64
64 ก็ขยับขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ครับขยับขึ้นมาเป็น1กรกฎา
ครับ
คม64 ครับผม
อ๋อ เร็วขึ้น3 เดือน
เร็วขึ้น3เดือนครับก็เป็น ก็เร็วขึ้น3เดือนแต่ว่ายังไม่ได้เปิดทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็จะมีจังหวัดนำร่องคือที่ภูเก็ต ครับผมที่ภูเก็ตจะนำร่อง
จังหวัดเดียว
จังหวัดเดียวครับในวันที่1 ตุลานะครับ
ครับ
หลังจากประชุม
มันต้องมีข้อแม้อะไรไหมฮะการจะมาภูเก็ตเลยเขาก็น่าจะมีข้อแม้เรื่องวัคซีนนะ
ใช่ครับต้องฉีดวัคซีน2เข็มต้องฉีดวัคซีนนะครับต้องมีใบรับรองฉีดวัคซีน
หมาย หมายถึงว่านักท่องเที่ยวที่จะมาจังหวัดภูเก็ตเนี่ย
ที่เข้ามา ครับผม
คุณต้องฉีดวัคซีนแล้วต้องพกใบ
ต้องมีใบรับรอง
การันตีด้วยว่าคุณฉีดวัคซีนมาแล้ว
ครับเขาเรียกว่า ใช่ครับเขาเรียกว่าวัคซีนพาสปอร์ต
ครับ
ครับผมก็หมายความว่า กลุ่มนี้เข้ามาไม่ต้องกักตัวเลย
ครับ
เข้ามาแล้วเที่ยวได้เลยในจังหวัดภูเก็ต
อ๋อจากเดิมนี่ที่ต้องกักตัว14วัน7 วันอะไร
ครับผม ครับผม
ถ้าคุณฉีดวัคซีน2เข็มไม่ต้องกักแล้ว
ไม่ต้องกักตัวแล้วครับก็คือมาถึงแล้วเที่ยวได้เลยนะครับผมครับผมก็จะนำร่องที่จังหวัดภูเก็ตก่อน1กรกฎาคมอันนี้เป็นข้อเรียกร้องของ
ครับ ครับ ภาคเอกชนใช่ไหม
ภาคเอกชนด้วยแล้วก็รัฐบาลก็ต้องยอมผ่อนด้วยก็อย่างน้อยๆก็ผ่อนให้ที่ภูเก็ตก่อน
ครับ
นะครับผม ส่วน คุณยุทธศักดิ์เนี่ยนะครับสุวัสดิ์นะครับผู้ว่าการท่องเที่ยวนะครับ ที่ประชุมร่วมกับสบสเมื่อวันที่16ด้วยนะก็ออกมาบอกว่าวันที่1เนี่ยกรกฎาคมเนี่ยก็จะเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนแล้วโดยไม่ต้องกักตัวนะครับ
ครับ
โดยมีเป้าหมาย 100,000 คนในจังหวัดภูเก็ตนะค
อืม ครับ
รับผม
หมายถึงว่านักท่องเที่ยวที่จะมาแล้วแจ้งความจำนงนี่ใช่ไหม
เป้าหมาย
อ๋อตั้งเป้าไว้ 100,000 ราย
100,000 รายในจังหวัดภูเก็ต
ครับ เหมือนกับเป็นโครงการนำร่องเนี่ยใช่ไหม
นำโครงการนำร่องครับผมเขาบอกว่าในระหว่างนี้นะครับเขาก็จะเตรียมตัวทันที
ครับ
นะครับในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเอาจังหวัดภูเก็ตก่อนนะครับที่นำร่องเนี่ยเขาจะเตรียมตัวทันทีโดยที่ว่าตั้งแต่1 เมษายนเนี่ยเขาจะลดการกักตัวลง คนที่ฉีดวัคซีนกักตัวลงเหลือ7 วัน
ครับ
นะครับผม
จาก14วันเหลือ7วัน
ใช่ครับเหลือ7 วันในพื้นที่ภูเก็ตกระบี่พังงาสมุยสุราษฎร์พัทยาชลบุรีเชียงใหม่
ก็สรุปกันง่ายๆก็คือเป็นเมืองท่องเที่ยว
เมืองท่องเที่ยวทั้งหมด
จังหวัดท่องเที่ยวทั้งหมด
ใช่ครับใช่ครับแต่ยังต้องกักตัว7 วันนะครับ
7วัน
ครับผม
แล้ว คนกลุ่มนี้ต้องฉีดวัคซีนไหม
ต้องฉีดวัคซีนครับต้องฉีดวัคซีนนะครับก็
ครับแต่ว่าถ้าเป็นวันที่1กรกฎาคมเนี่ยคือ
ที่ภูเก็ตเนี่ย
ไม่ต้องกักตัวแต่ต้องฉีดวัคซีน
ไม่ต้องกักตัวเลย ต้องฉีดวัคซีนใช่ครับผม
ครับมันจะเป็น 2ขยักอยู่นะ
ยังเป็นสองขยักอยู่ครับครับผมแล้วก็ส่วน
ครับ
วันที่1 ตุลานะครับ1 ตุลาเนี่ยตามคิวเดิมเนี่ยก็ถึงคิวของกระบี่พังงาสมุยพัทยาเชียงใหม่ซึ่งเป็นจังหวัดท่องเที่ยวสำคัญ
ครับ
อันนี้ก็คือถ้าฉีดวัคซีนมาแล้วก็ไม่ต้องกักตัวเหมือนกัน1 ตุลา
อ๋อ1ตุลาขยับออกไป
ครับ ใช่ครับก็ลองดูว่าเขาจะลองดูที่ภูเก็ตก่อนแต่
ครับ คือ1กรกฎาคมลองที่ภูเก็ตถ้าภูเก็ต work
ครับผม
ใช่ไหม
1 ตุลาก็จะถึงคิวกระบี่พังงาสมุยพัทยาเชียงใหม่
ครับ
นะครับผม คุณยุทธศักดิ์ก็บอกว่า ก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากเยอรมนีอังกฤษรัสเซียยุโรปอเมริกานะครับและจีนฮ่องกงเนี่ย นักท่องเที่ยวที่ชอบมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยคาดว่าจะเข้ามา
ครับ จะกลับเข้ามาเหมือนเดิม
ใช่ครับผม
อาจจะไม่เหมือนเดิมหรอกแต่ว่าคงมีทยอยกลับเข้ามาบ้าง
ใช่ครับ
นะครับ
ต้องทยอยกลับเข้ามาบ้าง
แต่ว่านี่เป็นการคาดการณ์ซึ่งทางททท.หรือว่าทางรัฐบาลเองก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะมีตามที่คาดการณ์หรือเปล่า
ใช่ครับผม ใช่ครับ
เพียงแต่ว่ายกจังหวัดต่างๆซึ่งเป็นจังหวัดท่องเที่ยวเหล่านี้มานำร่องก่อนนะครับแล้วก็
ใช่ครับ
ดูผลดีดูผลเสีย นะฮะถ้ามัน
ใช่ครับ
work ก็อาจจะขยายต่อไปก็ได้
ใช่ครับ แต่ที่เราตั้งหัวข้อไว้คือเปิดประเทศเนี่ยก็ถือว่ามีความเสี่ยง
ครับ
นะครับแต่ว่าไม่ทำเลยก็ไม่ได้นายกรัฐมนตรีวันที่แถลงวันที่ประชุมเมื่อวันที่ 26 เนี่ยนายกรัฐมนตรีลงมา หลังจากการประชุมก็พูดด้วยสีหน้าเคร่งเครียดนะครับว่า ต้องดูแลเรื่อง โควิดไปพร้อมกับเศรษฐกิจและการเปิดประเทศ
ครับ ดูแลโควิดก็คือว่าต้องไม่คือต้องดูแลคนในประเทศอ่ะไม่ให้ติดโควิดไม่ให้ติดเชื้อหรือว่าจำนวนผู้ติดเชื้อต้องไม่เพิ่มขึ้น
ใช่ครับผม ครับผม ใช่ครับ
เมื่อเปิดประเทศแล้วคนเข้ามาเยอะๆแล้วนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าคนเข้ามาแล้วคนไทยก็ยังติดโควิด
ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่ครับผมเหตุผลที่ต้องเปิดประเทศเนี่ยอยากให้ผู้ฟังเข้าใจหน่อยว่าทำไมเราถึงมีความจำเป็นต้องเปิดประเทศ
ครับ
ปีหนึ่งปีที่ผ่านมาก่อนเกิดโควิดเนี่ยเราพึ่งพานักท่องเที่ยวต่างประเทศจำนวนมากนะครับผมเราเป็นประเทศที่ขาย เรียกว่าเป็นการท่องเที่ยวนะครับผม
พึ่งรายได้จากการท่องเที่ยว
มีนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเนี่ยเดินทางเข้ามาเที่ยวไทย 40 ล้านคน
40 ล้านในปีไหนเอ่ยก่อนที่
ใน ปี 62
62 ก่อนที่จะมีโควิดนี่นะ
ถูกต้องครับ 40 ล้านคนนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
40 ล้านนี่จำนวนคนนะ
จำนวนคน
ถ้าคูณจำนวนเม็ดเงินที่นักท่องเที่ยวเหล่านี้เอาเข้ามา
2 ล้านล้าน
จับจ่าย2 ล้านล้านนะครับโอ้โห
นะครับนั่นนะครับอันนี้คือเป็นเหตุผลถ้าเห็นตัวเลขตรงนี้ก็จะเข้าใจว่าเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องเปิดประเทศ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ ตัวเลขการท่องเที่ยว
2 ล้านล้านนี่หายหมดเลยหลังจากมีโควิดใช่ไหม
ใช่ครับถ้าว่าจะเป็นศูนย์
ครับ
นะครับผมถ้าว่าจะเป็นศูนย์ แล้วถ้าคุณสมชายจำได้ก็คือว่าความจริงเนี่ยเรื่องของภูเก็ตโมเดลเนี่ยถ้าคุณสมชายตอนก่อนได้ยินคำว่าภูเก็ตโมเดลเนี่ย
ครับ ครับ
ภูเก็ตโมเดลก็เหมือนที่จะเปิดวันที่1ตุลาเนี่ยความจริงภูเก็ตโมเดลเนี่ยจะเปิดตั้งแต่1ตุลาปี63
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วถ้าคุณสมชายจำได้
ครับ แต่ว่า
มัน
โควิดมันใช่ไหม
กลับมาซะก่อน
กลับมาระบาด
ใช่ครับแล้วก็ต้องล้มไป
โควิดโมเดลก็เลยล้มไป ก็เลย นำกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง 1 กรกฎาคม
ครับผม ครับผม
แล้วก็1ตุลา2ขยัก
ใช่ครับผมสองขยักครับ
ครับ
ตอนนี้ประเด็นปัญหาก็คือว่ามันมีความน่าสนใจว่าการเปิดประเทศครั้งนี้มันจะ มีความพร้อมขนาดไหนเพราะว่ามีปัญหาหลายอย่างเหมือนกัน หนึ่ง
พร้อมหรือไม่พร้อมไม่รู้แต่ว่าอย่างที่เราตั้งหัวไว้วันนี้คือว่า อย่าให้การเปิดประเทศต้องสูญเปล่านะครับปล่อยให้โควิดกลับมาระบาดซ้ำเศรษฐกิจก็จะยิ่งทรุด
ใช่ ครับผม ใช่ครับ
ไอ้ตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงเป็นอย่างยิ่ง
ใช่ครับ
นะฮะ
ก็อย่างที่ผู้ว่าทททว่านะครับต้นทางก่อน นักท่องเที่ยวเนี่ยที่จะเข้ามาเนี่ยคงมีแน่
ครับ
นะครับจะ100,000หรือไม่100,000เนี่ยคงมีแน่
ครับ
นะครับผมแต่ประเด็นคือปลายทางคือที่ภูเก็ตเอง เราต้องฉีดวัคซีนเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
หมายถึงว่าประชาชน
ประชาชนในภูเก็ตอ่ะจะต้องมีวัคซีนเพื่อเกิดภูมิคุ้มกันหมู่เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับผมประเด็นก็คือว่าจะฉีดทันไหมจะมีวัคซีนฉีดทันไหมซึ่งเขาก็บอกว่ามีทันมีพอ
หมายถึงว่าจำนวนวัคซีนที่เราสั่งซื้อเข้ามา
ใช่ครับแล้วก็จะทุ่มไปที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ย นะครับแล้วก็รวมถึงว่าจะต้องทุ่มไปที่จังหวัดนำร่องต่างๆที่เราว่า
ครับ
นะครับผม
มันก็
นั่นนะครับอันนั้นจะเป็นปัญหาหนึ่ง
ครับ
นะครับว่าเป็นปัญหาหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดเขาฉีดมาแต่ เราเขาดูแล้วเขาบอกว่าเขา ในจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยยังไม่มา
ยังไม่มีใครฉีดวัคซีนเลย
ยังฉีด
ยังฉีดกันน้อย
น้อยยังไม่ถึง 70-80 ตามที่
ครับ
หลักสาธารณสุขเขาว่ากันเนี่ยสากลเขาว่ากันเนี่ยก็ประเด็นก็
ครับ ต่างชาติเขาก็ไม่เชื่อมั่นเนี่ยใช่ไหม
ถูกต้องไหมครับ
อ๋อดังนั้นต่างชาติเองเขาก็ต้องดูปลายทางเหมือนกันว่า
เขาดูปลายทางเหมือนกัน
จุดหมายที่เขาจะไปเที่ยวเนี่ยประชาชนที่นั่นมีภูมิคุ้มกันหรือยัง
มีภูมิคุ้มกันหรือยังใช่ไหมครับมีภูมิคุ้มกันหรือยัง
ใช่ไหม ครับ ตรงนี้มันก็เป็นการบ้านข้อใหญ่นะผมว่าเพราะว่าตอนนี้จังหวัดไหนได้โควต้าวัคซีนจำนวนกี่โดสกี่โดสเนี่ยก็กำหนดไว้หมดแล้วไง
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมทีนี้ถ้ามีเรื่องการท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็มีเรื่องของนักท่องเที่ยวที่มองมายังจังหวัดนั้นๆด้วยเนี่ย
ใช่ครับ
ก็ต้องอาจจะต้องเพิ่มหรือเปล่าเพื่อให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาเกิดความมั่นใจไง
ใช่ครับก็มันต้องเพิ่มแน่นอนครับเพราะว่าทางกลุ่มอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยก็บอกว่าพยายามที่จะให้ฉีดเนี่ยให้ได้ 70%
ครับ
นะครับผม
70% นะ
ใช่ครับผมและสิ่งที่ตามมาก็คือว่ามันมีประเด็นที่รายละเอียดที่ การต่อต้านจากคนในพื้นที่เอ่ย
ครับ
แล้วมันก็มีประเด็นปลีกย่อยอื่นที่คุณสมชายจะต้องคิดอีกว่าสมมุติว่าภูเก็ตโมเดลเนี่ยเกิดขึ้น
ครับ
นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวได้
ครับ
นะครับมี ฉีดวัคซีนแล้วถามว่าประเด็นก็คือว่าคุณสมชายยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเป็นคนไทย
ครับ
ไปเที่ยวภูเก็ตได้ไหม อืม
อาจจะไม่ได้
ไม่ได้ถ้าตามหลักการแล้วไม่ได้
ครับก็คนไทยก็อาจจะน้อยเนื้อต่ำใจอีกสิว่าทำไมเราเป็นคนไทยแท้ๆถึงไปเที่ยวในบ้านเราไม่ได้
<laughs> เออ เออ
ในทางกลับกันเนี่ยต่างชาติกลับมาเที่ยว ในบ้านได้
ใช่ครับ น้อยเนื้อต่ำใจหนึ่งแล้วถามว่าผู้ประกอบการในภูเก็ตเนี่ยเขาโอเคไหม
ครับ
ว่าเขารับนักท่องเที่ยวต่างชาติแต่ว่าเขาไม่สามารถรับนักท่องเที่ยวไทยได้ เพราะว่านักท่องเที่ยวไทยก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่มีรายได้
ครับ
นะครับผมว่าก็เลยมองว่า เนี่ยรายละเอียดเนี่ยยังมีอีกเยอะ
มันมีรายละเอียดที่ต้องพิจารณาอีกเยอะ
ใช่ครับมันมีอีกเยอะ
นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเรายกตัวอย่างกรณีของภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวพึ่งเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันหนึ่งภูเก็ตไม่มีนักท่องเที่ยวขึ้นมา อ้าว เม็ดเงินจำนวนนี้หายไป
หายไป
คนไทยเองก็เลยอาจจะ ไม่ไปเที่ยวหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาเอ้าไหนพึ่งแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติไง
ใช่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 
วันนี้เราคนไทยเราก็มีเงินถ้าอย่างนั้นไม่ไปเที่ยวก็ได้ถ้าอย่างนั้นอ่ะไอ้ตรงนี้มันก็อาจจะเป็น
ใช่ครับใช่ครับ
ในที่มีการมองอยู่สองมุมอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ อันนี้มันเป็นเรื่องมุมทาง ยังไม่รวมถึงประเด็นที่คุณสมชายเป็นห่วงก็คือว่าพอเข้ามาแล้วถ้าเกิดมีการติดเชื้อและชูดกันขึ้นมา
ครับ ครับ
ถามว่าประเด็นเนี้ย ก็จะเกิดแรงต้านมหาก็จะเกิดแรงกระเพื่อมมหาศาลเลย
ครับแล้วก็
นะครับ
แรงต้านก็ผมว่าก็จะถูกแหละจังหวัดอื่นๆก็
ใช่
คนในประเทศนี้ก็อาจจะบอกว่าเห็นไหม
ยังไม่พร้อม
เนี่ย ยังไม่พร้อมแล้วรับเข้ามาแล้วก็ติดเชื้อเนี่ย
ใช่ครับ
มันก็จะทำให้กระทบต่อภาพรวมส่วนใหญ่ด้วยนะฮะ
ใช่ นั้นการเปิดประเทศที่ภูเก็ตเนี่ยผมว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเพราะว่าถ้าภูเก็ตไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะเปิดล่วงหน้า3เดือน
วันที่1 ตุลาก็อาจจะต้องเบรกไว้ก่อนก็ได้นะ
ก็ ใช่ครับถ้าภูเก็ตไม่ประสบความสำเร็จ1 ตุลาก็ไปต่อไม่ได้ถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ดังนั้นในวันที่1 กรกฎาคมเนี่ย ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่
ใช่ครับ
เรียกว่าโมเดลครั้งนี้จะสำเร็จหรือเปล่าก็อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนี่แหละนะฮะ
ใช่ครับ ครับผมว่ามีปัญหา
แต่ทุกส่วนแล้วก็ต้องมีความพร้อมในทุกๆด้านนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็แพทย์หญิงอภิสมัยบอกว่าทั้งสัปดาห์นี้นะครับ จะคุยกันแต่เรื่องนี้
อืม
จะมีการหารือเรื่องนี้อย่างละเอียดมาก
ครับ
เพราะอย่างที่บอกว่า1 เมษายนนี่ก็จะเริ่มมีการผ่อนคลายมีอะไรที่ 7วัน
ครับ นี่ผ่อนคลายในประเทศ
ผ่อนคลายในประเทศนะครับ
ก็ลองดูช่วงสงกรานต์นี้ก่อนว่าจำนวนผู้ติดเชื้อจากการเดินทางจากการไปเที่ยวสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์เนี่ยมันจะลดลงหรือว่ามันจะเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
ถ้าเพิ่มขึ้นในช่วงสงกรานต์เนี่ยโอ้ไม่ต้องไปมองไกลถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วแหละว่าขนาดในประเทศเราเองยังคุมไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะฮะนี่ก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลจะต้องคิดให้หนักแล้วก็ต้อง พิจารณาให้อย่างรอบคอบนะครับเพราะว่า ทุกอย่างมีทั้งมีได้แล้วก็มีเสีย
ใช่ครับก็น่าเห็นใจรัฐบาลครับไม่เดินก็ไม่ได้
นะครับ ครับ
เดินไปก็โอ้โหมีแต่ความสุ่มเสี่ยง
เดินไปก็ต้องอย่าสะดุดขาตัวเอง
ใช่ครับ
นะครับเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่สำคัญการท่องเที่ยวก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
ใช่ครับ
นะครับดังนั้นทุกอย่างต้องมีความพร้อมแล้วก็เดินไปพร้อมๆกันนะครับอ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพวกเราทีมข่าวของ
ใช่ครับ
PostToday ก็ต้องลาแฟนเพจไปก่อนนะครับรายการ Big Talk Big Story นะครับเจอกันทุกวันศุกร์จันทร์ถึงศุกร์นะครับไม่ใช่วันศุกร์วันเดียวนะครับผมกับคุณเกียรติศักดิ์แล้วก็คุณวิษณุแล้วก็น้องๆอีกหลายคนอาจจะมานั่งตรงนี้แล้วก็
ครับผม <laughs> ใช่
แวะเวียนมาเล่าข่าวสู่กันฟังนะครับ
ครับผม
วันนี้ผมกับคุณเกียรติศักดิ์ลาแฟนเพจไปก่อนนะครับ
ครับ
ขอบคุณที่ติดตามเรานะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีนะครับ
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story